ดร.ปราการเกียรติยังคงจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีสำหรับโครงการที่เราได้วิจัยพัฒนากันอยู่นะครับ ชื่อโครงการก็คือระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนเพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับนะครับ แน่นอนโจทย์ที่เรากำลังคุยอยู่ ก็น่าจะเน้นหนักไปในกลุ่มของผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ เป็นการนำเอาเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ มาประกอบกับระบบเซ็นเซอร์ ระบบการเฝ้าระวังต่างๆ คีย์ที่เราอยากจะเอาไปจับมานะครับก็คือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบนเตียง ปัจจุบันสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มรูปแล้ว โครงการนี้เราพัฒนาต่อเนื่องมาน่าจะเกิน สาม ปีแล้วเราได้รับทุนมาเป็นระยะปัจจุบันอยู่ในช่วงของ AI for All นะครับเป็นสปอนเซอร์ในการสนับสนุนงานวิจัย สิ่งที่เราทำก็คือเราเริ่มจากการพยายามสืบค้นเพื่อให้ได้มาซึ่งเจ้าตัวอัลกอริทึมที่บอกว่าการเคลื่อนไหวของคนที่เราสนใจที่อยู่บนเตียงเขาเคลื่อนอย่างไร มีโจทย์หนึ่งน่าสนใจมากช่วงโควิดบุคลากรทางการแพทย์ให้โจทย์เรามาสั้นๆง่ายๆเลย อาจารย์อยากดูผู้ป่วยที่นอนคว่ำอยู่บนเตียงนะครับ โดยปกติเราจะไม่เห็นเราจะเห็นการนอนหงายนอนตะแคง เราจะต้องมีอัลกอริทึมที่บอกได้ว่าผู้ป่วยนอนอยู่ในท่าคว่ำที่ถูกต้อง ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เราขยายผลต่อเลยก็คือเอาไปใช้เพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ เราอยากให้เห็นเป็นเตียงที่ใช้งานตามโรงพยาบาลหรือตามบ้านก็แล้วแต่ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเอนเคลื่อนที่ได้บ้างนะครับ เพื่อทำให้ผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงหรือผู้สูงอายุเขามีการขยับเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่ให้เกิดแผลกดทับ สิ่งที่เรากำลังคุยไม่ใช่พัฒนาเฉพาะตัวเทคโนโลยีในมหาวิทยาลัยในห้องแลบเราจะต้องเอาไปเก็บข้อมูลของผู้ป่วยผู้สูงอายุที่โรงพยาบาล รับข้อมูลจากส่วนงานที่จะต้องเอาเจ้าระบบนี้ไปขยายผลในเชิงพาณิชย์นะครับ บางช่วงเราไปช่วยเรื่องของการประเมินเป็นคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคนะครับ ในส่วนของการพัฒนาเรื่องของนโยบายเช่นเดียวกัน ก็จะมีหลาย ๆ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกันในโจทย์ดังกล่าว เราจะเห็นต่อ ๆ ไปก็จะเป็นภาพที่อยู่ในห้องแลบกับบุคคลธรรมดานะครับว่าเกิดขึ้นระบบนี้คิดยังไงทำงานยังไงนะครับและท้ายที่สุดเราน่าจะได้อะไรออกจากงานตรงนี้ ซึ่งแน่นอนเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานวิจัยดีๆ ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นของทีม จะนำไปสู่การใช้งานจริง อย่างน้อยที่สุดกับสังคมไทยนะครับ ตอบโจทย์ขยายผลต่อไปสู่สังคมสากลครับผม